เจลอนดอนมาแล้ว สาวอีสานบ่ย่านไผหากคลิปนี้ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
บักบูม โอ้ยเป็นหยังอีกเนาะคือมักดูดเถอะมึงอะมาดูดคุยกูนี่มา <laughs> บักภาคกีมึงกูได้ว่าหยังมึงอีกฮะกูว่ามึงสวยมึงได้ยินบ่มึงสวยก็ผู้หญิงบางคนอีกแต่ว่าสวยคือปานได้กูก็บ่สีมึงดอกกูย่านขี่ติดคุยกู <laughs> มึงว่าหยังเกาะว่ากูสั้นวะติโอ้ยบักภาคกีมึงเอ้ยมึงถามบักน้อยๆที่มึงส่งมาแน่ว่ามันเป็นยังไงกูเห็นได้จับกระดาษจังสิสั่นยิกๆๆอยู่ <laughs> โอ้ยต้องขอขอบพระคุณมาดามลาเต้นะจ๊ะที่ส่งมาให้โอ้ยน่ารักมากๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะมาดามลาเต้โอ้ยส่ง ข้อความมาให้แน่จริงมึงลงรูปกูอีกที่ปัตตาเนียมึงคือปากกาลง เขียนซื้อกูน้ำปัตตาเนียซื้อนามสกุลกูว่าจังไหนเขียนลงไปถ่ายรูปกูลงทำไม มึงแน่ไหม <laughs> กฎหมายน่ะมันมีนะกฎหมายมีมันผิดก็ต้องว่าผิดมันบ่ผิดก็คือว่าบ่ผิด ทนายกูให้คำเบิ่งแล้วกูจักบ่ กูให้เบิ่งแล้วทนายนี่มันผิดบ่ทนายว่ามันบ่ผิดมึงให้กูผิดได้จังไหนบักภาคกีมึง <laughs> โอ้ยหมอนี่ท่านผู้ชมที่เคารพครับมันเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมมันไปลงไว้อีกแล้วครับพวกเนี้ย มันแปลกว่ะมันจะทำอะไรมันไม่ทำเงียบๆนะมันชอบดูดจริงๆนะมึงดูดกูไปหลายทีแล้วนะมึงขออนุญาตกูยังไอ้บูมฮะ ขออนุญาตกูยังมึงรู้ยังเนี่ยวันที่1นะมึงรู้ยังวันที่1เนี่ย เอาแม่เอารูปกูลงอีกเถอะแม่ถ่ายลงไปอีก <laughs> มึงอยากเจออีกมึงถ่ายลงอีกกูว่ามึงบ่แน่นะ ถ้าข้อหาที่มึงฟ้องกูนะข้อหาที่มึงฟ้องกูนะถ้ากูถูกดำเนินคดีกูให้มึงเหยียบหน้ากูฟรี กูบอกจากใจเลยกูให้มึงเหยียบหน้ากูฟรีๆนะครับให้เหยียบฟรีๆเลย ถ้ากูโดนนะถ้ากูไม่โดนนะกูขออย่างเดียวกูขอ เอาขี้ทารูดากมึงอ่ะหูขี่มึงน่ะนะเรากูสิเอิ้นหมาไปเลี้ยเอาบ่กูเอาแค่นั้นไม่ต้องเอาหลาย <laughs> จำไว้มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานอย่าไปโอ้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 อันนั้นมันหมาตัวเฮาน่ะนะ กัด
เชฟยันมาแล้วสาระและความบันเทิงครบครันที่นี่ทุกวัน
Come and fly away with me.
บักบูม โอ้ยเป็นหยังอีกเนาะคือมักดูดเถอะมึงอ่ะมาดูดคุยกูนี่มา <laughs> บักภาคกีมึงกูได้ว่าหยังมึงอีกฮะกูว่ามึงสวยมึงได้ยินบ่มึงสวยก็ผู้หญิงบางคนอีกแต่ว่าสวยคือปานได้กูก็บ่สีมึงดอกกูย่านขี่ติดคุยกู <laughs> มึงว่าหยังเกาะว่ากูสั้นวะติโอ้ยบักภาคกีมึงเอ้ยมึงถามบักน้อยๆที่มึงส่งมาแน่ว่ามันเป็นยังไงกูเห็นได้จับกระดาษจังสิสั่นยิกๆๆอยู่ <laughs> โอ้ยต้องขอขอบพระคุณมาดามลาเต้นะจ๊ะที่ส่งมาให้โอ้ยน่ารักมากๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะมาดามลาเต้โอ้ยส่ง ข้อความมาให้แน่จริงมึงลงรูปกูอีกที่ปัตตาเนียมึงคือปากกล้าลง เขียนซื้อกูน้ำปัตตาเนียซื้อนามสกุลกูว่าจังไหนเขียนลงไปถ่ายรูปกูลงทำไม มึงแน่ไหม <laughs> กฎหมายน่ะมันมีนะกฎหมายมีมันผิดก็ต้องว่าผิดมันบ่ผิดก็คือว่าบ่ผิด ทนายกูให้คำเบิ่งแล้วกูจักบ่ กูให้เบิ่งแล้วทนายนี่มันผิดบ่ทนายว่ามันบ่ผิดมึงให้กูผิดได้จังไหนบักภาคกีมึง <laughs> โอ้ยหมอนี่ท่านผู้ชมที่เคารพครับมันเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมมันไปลงไว้อีกแล้วครับพวกเนี้ย มันแปลกว่ะมันจะทำอะไรมันไม่ทำเงียบๆนะมันชอบดูดจริงๆนะมึงดูดกูไปหลายทีแล้วนะมึงขออนุญาตกูหรือยังไอ้บูมฮะ ขออนุญาตกูหรือยังมึงรู้ยังเนี่ยวันที่1นะมึงรู้ยังวันที่1เนี่ย เอาแม่เอารูปกูลงอีกเถอะแม่ถ่ายลงไปอีก <laughs> มึงอยากเจออีกมึงถ่ายลงอีกกูว่ามึงบ่แน่นะ ถ้าข้อหาที่มึงฟ้องกูนะข้อหาที่มึงฟ้องกูนะถ้ากูถูกดำเนินคดีกูให้มึงเหยียบหน้ากูฟรี กูบอกจากใจเลยกูให้มึงเหยียบหน้ากูฟรีๆนะครับให้เหยียบฟรีๆเลย ถ้ากูโดนนะถ้ากูไม่โดนนะกูขออย่างเดียวกูขอเอาขี้ทารูดากมึงอ่ะหูขี่มึงน่ะนะเรากูสิเอิ้นหมาไปเลี้ยเอาบ่กูเอาแค่นั้นไม่ต้องเอาหลาย <laughs> จำไว้มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานอย่าไปโอ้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 อันนั้นมันหมาตัวเฮาน่ะนะ กัดโลดไปยังมึงสิมาเฮาหาสิแตกยัง <laughs> โอ้ยกูละงึดละงอบอกภาคกีมึงเอ้ยเนาะ <laughs> ไม่หนำซ้ำนะครับท่านผู้ชมมันมีลายบ่าวอุดรด้วยนะครับท่านผู้ชมบ่าวอุดรส่งเสียงมาให้มันฟัง <laughs> เสียงมันส่งเสียงมันประกล้าพิมพ์มันส่งเสียงบ่าวอุดรส่งมาให้ผมฟังโอ้ยเนาะงึดหลายนะงึดจริงๆนะบอกกันนี่มันเหลือเกินอีหลี <laughs> บักกูขี่เอ้ย <laughs> ตายตายตัวเอง <laughs> ตัวเองทำไมเป็นอย่างนี้ตัวเองก็สวยนะ สวยจริงๆก็บอกว่ามันสวยเนาะไม่ได้ว่ามึงขี้เหร่สักหน่อย <laughs> มึงก็จะไปเครียดไปแค้นกูทำไม มึงสวยเนาะสวยกว่าผัวมึงอีก <laughs> สวยกว่าอีที่อยู่ข้างๆมึงนะ <laughs> มึงสวยก็อียูข้างๆมึงนะกูจะบอกให้ที่มึงสีมันอยู่นะ <laughs> มึงสวยกูบอกมึงสวยอีหลี มึงไม่ได้คนทั้งโลกทั้งประเทศจะเห็นรูปมึงน่ะที่มึงทำน่ะมึงสวย ไม่ได้ว่าอีหยังมึงเลยมึงสิไม่ยากอีหยังมันมีกฎหมายอยู่นะมันผิดมึงก็ว่าไปตามผิดมันผิดก็แจ้งก่อนที่แจ้งมึงที่ไปเขียนหาที่แตกที่ยัง <laughs> บอกแม่มึงน้ำแน่ อย่าไปใส่ตะลูกโพดหลายหัดโพดเอาเองเนี่ย <laughs> บอกอีสาวิตรีน้ำ โพดเอาเองอย่าให้มันโพด เอ๊นางนี่เนาะ ใส่ตะลูกตะเต้าโพดหัดโพดเอาเองนี่แม่ใหญ่แล้วแม่น้ำอื่นเขาบอกดีแท้ พ่อแม่ก็คือกล้าว่ามึงก็ประกล้าโพดกูอีภากีมึง <laughs> พ่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมแม่กับลูกเหมือนกันจริงๆ <laughs> ขอบคุณมาดามลาเต้นะคะที่ส่งเรื่องราวมาให้แหมน่ารักมากนะจ๊ะ <laughs> ดูดเข้าไปมึงที่ดูดอีกว่าตอนเนี้ยอะ ดูดไม่ได้มึงมาดูดค้อยกูนี่มา <laughs> ต้องขอขอบคุณมากมายนะครับสำหรับติดตามรับชมเดี๋ยว วันนี้ปิดซอยนะครับถูกเลขครับท่านผู้ชม
วันนี้พูดถึงคุณสุภาพบุรุษบ้างนะบางคนบอกผมว่าพี่หมอผมนี่มันหมดสภาพแล้วถามว่าหมดสภาพยังไง มันเหมือนกับน้องชายไม่อยากทำงานเฮ้ยมันเป็นอะไรวะนะคุณมีโรคประจำตัวไหมถ้ามีโรคประจำตัวรักษาโรคประจำตัวให้หายป่วยไข้เป็นอะไรบอกมาจัดยาให้ เอาไม่มีเดี๋ยวจัดยาเลยเพิ่มพลังนะ รักษากล้ามเนื้อเส้นเอ็นให้แข็งแรงเมื่อกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแข็งแรงแล้วไม่มีโรคประจำตัวนะมันก็ต้องแข็งแรงหมดทุกส่วนแหละผมจัดยาให้เขาแข็งแรงไงนะเมื่อเขาแข็งแรงแล้วเขาถามว่าพี่หมอส่งไวอาก้าให้ผมมันไม่เกี่ยวนะเมื่อร่างกายคุณแข็งแรงทุกอย่างมันก็แข็งแรงหมดละใช่ไหม ตอนนั้นมีเซลล์ไปขายนะคุณสุภาพสตรีเอาไปใช้ด้วยบอกพี่หมอหนูก็เป็นเหมือนผู้ชายเป็นไง หนูไม่มีวิธีของหนูแล้วกันนะเอาโอเคใครๆก็กินได้เพราะมันแข็งแรงไงเขาก็ซื้อไปให้คุณสามีเขานะเขาอยากให้สามีเขาแข็งแรงนะปรึกษาเข้ามาเลยนะถ้ามันหมดสภาพอย่างเงี้ยนะ 0852287919 0852287919 ปรึกษาเข้ามาเลยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับนะ350 ส่งทุกจังหวัดของประเทศนะ